เอ้ย เย้คนครบแล้ว ใช่ไหมเพื่อนๆเปิดไมค์มาคุยกันหน่อยเร็วเราคนครบแล้วใช่ไหมพี่หนูว่าเราต้องหากุญแจก่อนนะตอนเนี้ย
เออลากไป
เออ หรือว่าลากก้อนหินมาทุบกุญแจเอาดีมามาช่วยกันช่วยกัน
เออ
ยกขึ้นมายกมันขึ้นมา
ไปเออ
ทุบ ทุบมันทุบ ทุบ
เธออย่าเรียกว่าทุบ
ย่า ทุบ
ปล่อยละ
โอ้ยพอจะ
เธอจริงหัว
อ้าวทำไมดึงหัวกันอ่ะ
จริงหัว
อย่าจิกหัวเพื่อน
อย่าจิกหัวเพื่อน โอ๊ยอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
เอามือออกเอามือออก
อย่า อย่า อย่าทะเลาะกัน
บ้าจับรีโมทไม่ใช่เหรอ
ไม่มันต้องจับหินพี่
เอาเหรอ
เอา
ไปไป
จับใครวะ
ไปหนึ่งสองสามย่า ย่า
เมื่อกี้เหมือนเหมือน
ว้ายพี่มันได้แล้ว
แล้วไงแล้วก็รีโมทเงี้ยเหรอ
นี่ไงพี่ไม่ใช่พี่พี่ออนพี่ออนหันมาตรงประตูมันได้แล้วพี่มันได้แล้ว
เหนือเดินออกไปเลย
ต้องจับอันนี้ก่อนเอาดึงออกมาดึงอันนั้นออกมาก่อน เออ
เปิดเปิดให้ทุกแล้วครับไปว่าเปิดละ
เย้ ขอบคุณครับขอบคุณครับตาตาเข้ามาได้ยังลูก
ยังเลยค่ะ
ถือไม้มาด้วยวะ
อ๋อพี่เราต้องถือไม้มาวางไว้ตรงนี้นี่ไงคือเราต้องถือไม้พี่เห็นหนูปะเราต้องถือไม้มาวางไว้ตรงนี้แล้วก็เดินแล้วก็เดินพาดไม้ไปตรงประตูยังอ่ะยังไม่จับ อ่ะเดี๋ยวหนูจับข้างหน้าให้พี่เป็นหน้าทำอะไร
เออมันจะปีนขึ้นมาได้
อ๋อจับสิจับสิข้างล่างอะจับสิโว้ย
เออมันไม่จับนะหรือว่าเราต้อง
โอ๊ย โอ๊ยสะดุดโอ๊ย
เกมอะไรวะเนี่ย
โอ๊ยพี่ปล่อยมือจากหนูพี่ปล่อยมือจากหนู
อะไร
พี่ปล่อยมือจากหนู
เดี๋ยวสร้างละคร จะต้นคริสต์มาส เจ้ามันถือไม้ไม่ได้
โอ๊ย อ๋อเบบี้ไก่งวงโอ๊ยเพื่อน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 เราเปลี่ยนด่านไหมเราแก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยนด่านไหม
ดี
ไม
เนี่ย่
นะมันลอยอ่ะ
ควร
โอ๊ย ตาตาเดินขึ้นไปตาตาเดินขึ้นไป โอ๊ยอย่าผลักกันอย่าผลักกัน โอ๊ยโอ๊ย อย่าทะเลาะกันสิ
อะไรคืออะไรที่ปล่อยมือละ
ทำอะไรกันอยู่อ่ะมองไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวหนูกำลังกระดึ๊บขึ้นมาแล้วเออ
เนี่ยแล้วมันทำยังไงต่อวะ
โอ้
เดี๋ยวหนูจะอยู่ตรงปลายไม้นะทุกคน
อืม
อ่ะฮะ
แล้ว
แล้ว
ไปต่อ
แล้ว
โอ๊ยแล้วตาโอ๊ย
แล้วหนูก็ล่วงลงไปไงลูกแล้วหนูก็ล่วง
โอ๊ย เปลี่ยนด่านทุกคนเปลี่ยนด่านเถอะ ด่านอะไรเนี่ย
การเล่นเกมเนี้ยถ้าเล่นให้สนุกคือเราต้องไม่ชนะ
เขาจะเห็น ตอนเนี้ย
นี่ไหมความมืดเนี่ยน่าสนใจที่สุดเลยเนี่ย เฮ้ยเพื่อนหรือว่าเราต้องเอากล่องเนี่ย ไปไว้ตรงไหนวะเดี๋ยวนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่
โอ๊ยทำอะไรกันเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย
ตรง โอ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยอย่าจิกหัวฉันไก่ย่าง twerk ไม่พออีกเหรอฮะช่วยด้วย
โอ๊ย โอ๊ย
ช่วยด้วยเราตาอุ้ย twerk twerk เห็นตูดไก่ตูดไก่ตูดไก่
เดี๋ยวก่อนนะทุกคนคือเราต้องเอากล่องนี้ไปทำอะไรอ่ะ
ช่วยด้วยท่ามันแย่มากเลย
โอ๊ย อย่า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 
ท่ามันแย่มากเลยอะตอนเนี้ย
เราต้องเอากล่องไปทำอะไรอ่ะ
ไม่พี่ออนดึงตูดหนู
เอาพี่ออนปล่อยตูดน้องพี่ออน
อย่าว่าแต่พี่เลยพี่เล่นครั้งแรกกระโดดยังไม่ขึ้นเลยลูกหนูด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 ู
อ่ะดันกล่องเข้าไปดันกล่องเข้าไป
ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ twerk เป็นกำลังใจ
ดันกล่องเข้าไปดันกล่องเข้าไป
ฮึบ
ได้ไหมพี่ไม่งั้นพี่ต้องออกมา ออกมา ออกมา ออกมา
ออกไม่ได้ปล่อยยังไง ปล่อยยังไง
โอ๊ยกดมือพี่กดตรงมืออีกรอบอะกดกดที่มืออีกรอบอะกดที่มือ
ปีโคตรเท่เลย
คนอะไรสู้กล่องวะ
โอ๊ย โอ๊ย
เชียร์มวยเชียร์มวย
โอ๊ย
อันนี้เลือกใครเขาระหว่างกล่องกับไก่งวง
เอาเอาเอา ไก่งวงม้วนนะเมื่อกี้
เออว่ะไก่งวงม้วน โอ๊ยอีนางชมพูหลบไปดิ
เอ้ย
หลบ
ไม่ดูออกไม่ได้
หลบ อ่ะเดี๋ยวหนูยืนอีกฝั่งหนึ่งมาพอพี่ยอนพอพี่ยอนพอมาเดี๋ยวดันกล่องให้ไปแล้วตาขึ้น โอ๊ย ไม่ได้มันต้องมีคนดันข้างหลังด้วยอ่ะมันต้องมีคนดันกล่องข้างหลังด้วยไง แบบมันต้องมีสามมุมอะพี่
สุด ไม่คือตัวเรามันบางเว้ยเชื่อฉันมันมันก็ยังไงก็คงเคงแหละแต่แค่ หาจังหวะทีละคนในการขึ้นแล้วก็จัดใหม่อะไรเงี้ย มันต้องรู้จังหวะแบบตึบตึบอะไรเงี้ย
ไม่นะหนูตากุกอะ
ขอ
ใช่อันนี้กระตุกอยู่รอให้มันนิ่ง
โอ๊ย สูญเสียการเชื่อมต่อหลุดกับเครือข่าย หนูหลุดอะ
จริงปะเนี่ย
ไม่นะ
ทุกคนหลุดปะหนูหลุดอะทุกคนหลุดปะ
หลุดจ้า
ใช่หลุด
โอ๊
นี่หลุดเหมือนกัน
ถ้าน้ำใสหลุดคือ
ย
แล้ว
ทุกคนหลุด
เหนื่อยทุกคนหนูท้อแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ผ่านสักด่านหนึ่งสักที